มาแล้วค่ะ แปลงประหยัดงบน้อยนะคะ งบน้อยๆจ่ายแค่นิดเดียวไร่ละ 230,000 นะคะ
สวัสดีค่ะ ลูกค้าสวัสดีอีกคลิปนะคะ แปลงนี้เรามาจัดทำการแบ่งอีกแล้วนะคะ เป็นแปลงใหญ่ 20 ไร่นะคะ มีเราปรับไถพื้นที่ให้แล้ว เราแบ่งมี3ขนาดนะคะ 1 ไร่ 2 ไร่แล้วก็ 3 ไร่นะคะ แนวถนนจะอยู่แนวนู้นนะคะ แบ่งเข้ามาช่วงตรงกลางนี้นะคะ แล้วก็ตัดถนนไปทางนู้นนะคะ มีจองแล้ว1ล็อกนะคะ1ล็อกคือพื้นที่2 ไร่นะคะ2 ไร่ 2 งานนะคะ1 ไร่ยังว่างนะคะ1 ไร่ราคา 230,000 นะคะ แล้วก็3 ไร่ก็ยังว่างนะคะ ราคา 540,000 บาท วิวโดยรวม สวยงามนะคะ ปรับพื้นที่ให้แล้วนะคะ เราจะทำถนนแบบนี้นะคะ แบบนี้เข้ามาให้เชื่อมต่อเข้ามานะคะ ในแปลงนะคะ น้ำไฟเช่นเคยค่ะ เช่นเคย ปรับ ขยายเขตเข้ามาให้กับน้ำนะคะ วันนี้รับลูกค้านะคะ แปลงนี้จุดนี้คือ2 ไร่นะคะ ราคา 440,000 บาทนะคะ แปลงนี้ได้ต้นไม้ใหญ่นะคะ แปลงนี้จะเด่นหน่อย ได้ต้นไม้ใหญ่ไปต้นหนึ่งนะคะ ใครที่มองหานะคะ อยากได้แปลงที่ดินที่ปรับไถให้แล้วรวมน้ำไฟ ขยายเขตน้ำไฟมีต้นไม้แปะติด แนะนำนะคะ ราคาซอฟๆนะคะ ราคาไม่แรงนะคะ ติดต่อเข้ามาได้นะคะอำพรนะคะ ที่ดินสวยสุพรรณนะคะ เดี๋ยวหนูขึ้นเบอร์โทรให้นะคะ ลูกค้า สวัสดีค่ะ